High heels on my tippies. Doe, say and Gabbana, that's on my titties. Hop.
สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายจากการทำ vlog ไปนานมากๆทำไมอ่ะ
ฮะ ตกใจ
<laughs> ทุกคนคะห่างหายจากการทำ vlog ไปนานมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยจะกลับมาทำ vlog แต่ว่า vlog วันนี้น่าจะเป็น vlog กินนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปตะลุยกินกันที่ภูเก็ตนะคะ สมาชิกร่วมทริปแน่นอนว่าจะต้องมี
ทุกคนอยู่ดีๆนะ ก็คือเงียบๆแล้วแบบ สวัสดีค่ะวันนี้นะครับ
มันต้องบู energy ไงมันเราตื่นเช้าเข้าใจไหมล่ะทุกคนเดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราจะไปตะลุยกินที่ภูเก็ตสมาชิกก็จะมีคุณโอมแน่นอนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนของโอมอีก2คนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอรีบไปสนามบินก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตกเครื่องเดี๋ยวก็เจอกันนะคะ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่ามีการปรับภาษีนำเข้านะครับ เวลาที่เราส่งสินค้าออกไปยังสหรัฐส่งผลกระทบเพิ่มเติมต่อภาคการส่งออกไทยอีก
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะฝากท้องไว้กับ KFC เพราะว่าหิวข้าวมาก เจอกันที่ภูเก็ต บ๊ายบาย ก็ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วแต่ว่า ต้องมาเอารถก่อนนะคะ เพราะว่าทริปนี้เราเช่ารถกันนะคะ ทุกคนเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ แล้วก็เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันเลยร้านแรกอย่ามาบอกนะคะว่าจะไปไหน ขอเอารถก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพุ่งไปกินร้านแรกเลยที่เราจะกินกันก็คือร้านหมอมูดงนะคะ ทุกคน เป็นร้านที่จาน่ะเคยมากินกับเพื่อนและรอบนึง แต่ว่ารอบนี้ก็จะไปย้ำ เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงร้านเนี่ยเจอกัน จากสนามบินนะคะ ใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมง 15 นาทีแต่ว่าเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปโรงแรมด้วยนะคะทุกคน และนี่ค่ะสมาชิกเพิ่มเติมของเรา2คนที่ไม่ได้แนะนำตัวนี้ชื่อทิพย์นะคะนี่ชื่อฝูนะคะ เป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เรามีทริปภูเก็ตนี้นะคะทุกคน เมนูแรกนะคะ อันนี้คือหอยขมผัดใบชะพู น้ำพริกกุ้งเสียบ อันนี้น่าจะเป็นยำปลาหมึกสาหร่ายเขาเรียกอะไร พวงสักอย่างหางกระรอก
องุ่น
เฮ้ย ปลาสาทอดขมิ้นนะคะทุกคน อันนี้หมู
อันนี้นี่ดีกว่ามันร้อน
สามชั้น หมูคั่วเกลือ ปลาหมึกผัดน้ำดำอันนี้เป็นกุ้งผัด น้ำมะขามซอสมะขามสักอย่างแล้วก็อันนี้เป็นแกง
ส้ม
ส้มกุ้งหน่อไม้ดองนะคะ ปลาอีสอีท อะไรนะกุ้งเสียบปลาเผ็ด พวง ทุกคนหมดแล้ว
สภาพสภาพ
ซึ่ง
สภาพ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยแล้วพรุ่งนี้ให้โอมเลี้ยง
คุณโอมเลี้ยงไง
พรุ่งนี้อมเลี้ยงสปา
ร้อย
ร้อย มัดจำไม่ต้องคืนพรุ่งนี้กูเลี้ยงน้ำย้อย
มาก หมดไป 2,630 บาทนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงร้านของหวานที่เราจะกินแล้ว และแน่นอนนะคะว่าเรามาภูเก็ต เราพลาดไม่ได้เลยกับร้านหนึ่งนมนัวนะคะทุกคน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เอานี้ได้ปะ
ใช่ใช่
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
ถ้ากินนมร้อนอะ
ไปกินอะไร
ไวหมอ
อร่อย
ไอ้เหี้ยโบราณจริง สองอันเนี้ยอร่อย
ห้องพักละรอบนี้นะคะ พักที่ไหนนะ
พูแมนพันวาครับก็ครั้งแรกเลย
เฮ้ย ตัวคาลุ่มทัวร์
เริ่มจากเข้าประตูมาอันนี้เนาะ
ประตู
หันกลับมา ก็จะเป็นเตียงที่หันหน้าออกทางด้านทะเลเลยแต่ว่า
อันนี้จะเป็นห้อง suite sea view นะคะ
ตอนนี้มันมืดแล้วเนาะ
ตอนนี้มันมืดอยู่ แต่ว่าตรงนั้นน่ะทุกคน <laughs> สะท้อนเป็นโอม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า
วิว วิวโอม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าบอก เอาวิวให้ดูทุกคน walk in
ส่วนของ
walk in closet
เรียกว่า walk in ได้ไหม walk through ได้ไหม
เล็ก ได้ walk through ได้ เดินผ่าน
walk through closet
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบตู้ทรงแกเอาจริงว่าฉันชอบนี่มากเลยอ่ะ
อ่างล้างหน้า
เพราะว่าแบบ เวลาเราไปทะเลเข้าใจปะเนี่ย คุณแม่ <laughs> พี่สันเธอ
อ่ะ
อันนี้ก็จบเต็มตัว อันนี้เป็นส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ถัดมา เธอนำไป ทาดา แล้วคุณโอมอ่ะเขาทำการบ้านนะคะเพราะอะไรรู้ไหม ก่อนมาที่นี่เราไป Lush มา
เราซื้อ
ไปซื้อ bath bomb
bath bomb กันมาเรียบร้อยแล้ว
กับ bubble มาแล้วเขาก็จะแยก
ห้องน้ำ
โซน shower แล้วก็โซน อ่างแบบนี้นะคะทุกคน
โรงแรมจริงๆมันก็ออกแนวแบบเก่านิดนึงเนาะสังเกตได้จากทางเดินเข้ามาแล้วก็ในส่วนของแบบไม้ๆอะไรอย่างนี้แต่เขาเหมือนทำใหม่ โอเคอยู
เหมือนเขา decoration ให้เป็น
่
feel นี้ทุกคนก็ใครที่มีโอกาสลองมาพักดูอันนี้เป็นห้อง suite sea view ของพูแมนพันวานะคะ
feel แบบจริงๆไม่เก่านะแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยใหม่อยู่
เขาน่าจะทำ
แบบ
mood ให้มันเป็นแบบ
จริงๆแล้วไม้น่าจะไม่ได้เปลี่ยนแบบถ้าใครโอเคกับโรงแรมที่แบบเก่าแล้ว renovate ประมาณนึงอันเนี้ยมันก็จะเป็นไม้ที่แบบน่าจะทาสีใหม่เพราะว่าเริ่มลอกนิดนึงละแต่ว่าใดๆก็ตาม
อ่า อืม
mood ห้องอะไรก็ค่อนข้างจะไม่เก่า
mood ดี
เนาะ
mood ดี
ถ้าใครอยากมาแบบแนวแบบโรงแรมแถวเขาเรียกว่าแหลมพันวา
แหลมพันวา
แต่ว่า budget 4,000 วาแพงเกินไปอันนี้ก็
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ลองหลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่ง
ดูวิว ได้ โอเคทุกคน
เนาะโอเค
สำหรับวันนี้เจอกันนะคะ พรุ่งนี้ วันนี้เริ่มต้นวันที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบุกกันที่ร้านน้ำย้อย ที่เป็นร้านอาหารท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปหากาแฟกินสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาทำกิจกรรมที่โรงแรมนิดหน่อย แล้วก็มื้อเย็นวันนี้เราจอง fine dining ของจังหวัดภูเก็ตเอาไว้ เดี๋ยวไปให้ดูนะคะ ทุกคนว่าแต่ละร้านที่เราไปกินเนี่ยหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ว่าแกงไตปลา แกงไตปลา
แล้วนะคะ แต่ว่าหน้าร้านเขาติดป้ายไว้ว่ารับ จำนวนจำกัดโต๊ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าใครจะมาก็ดูเวลามาดีๆอย่า
อย่าบ่ายมาก
late มาก เอาเป็นว่า ก่อนบ่ายโมงอ่ะคิดว่าน่าจะได้กินนะคะ ทุกคนขนาดตอนนี้เรามาเนี่ยก็คนเต็มร้านนะคะสั่งมาทั้งหมด8อย่างเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนหมึกไข่ทอดกระเทียม แกงปู กุ้งผัดกะปิใบเหลียงผัดไข่หมูฮ้องนะจ๊ะ ใหญ่มากแม่ นี่นะคะทุกคนโคตรจะโซะ คือแกงส้มแบบ ปลาตัวแม่อะคุณแม่เข้าใจปะ
เนื้อปลา เออแต่ไม่เผ็ด
รสจัดมาก แต่อร่อยมากคือไม่กินเผ็ดอ่ะ แต่ฉันยอมกินเพราะว่าแกงส้มคือ ถึงเครื่องอ่ะคุณแม่เข้าใจปะเป็น โซะ ไม่ไหวอ่ะ ขอเป็นกินหมี่กับหมูฮ้องแทนแล้วกันนะ
เอาจริงนะปิดปากเคี้ยวไม่ได้เลยอะขอโทษ แบบ แต่ว่าคนกินเผ็ดน่าจะชอบ
ทุกคนจานสุดท้ายกุ้งทอดซอสมะขามโคตรจะรส ผลประกอบการนะคะ คือจะบอกให้นะ อันเนี้ยให้เลยนะยืนหนึ่งกุ้งทอดซอสมะขามถ้ามา ต้องสั่ง ค่าเสียหายวันนี้
2,250 บาท
เธอคุ้มค่ามากนะเพราะ8อย่าง แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มาก ไป
ก็เมื่อวานก็เท่านั้นแหละ
ไม่เล่นนะคะ ถ้าจะมาคือมาเร็วนะคะร้านนี้คือ รอคิวจึ้งนะคะคุณแม่ ต่อไปนะคะ เราจะไปร้านชื่อว่า
Torry's ใช่ไหม Torry's Ice Cream หลายๆคนน่าจะเคยไปกันแล้วแหละร้านดัง
ร้านดังนะคะทุกคน
อืม
เอาเบคอนหน่อยหนึ่งค่ะ
หมอยหนึ่งนะคะ
แล้วก็ มีอะไรแนะนำไหมคะ
แนะนำเป็นเซต Tori Signature Sundae หรือว่าอาโปค่ะ
เอา Signature Sundae ค่ะ
โอเคค่ะ Signature Sundae กับปิโกหมอย
ฝากเป็นคุกกี้แมคคาเดเมียด้วยนะคะทุกคน เค็มกับหวาน แต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่ก็จะรวม วันนี้เราสั่งมาเป็นเมนูนี้นะจ๊ะ Signature Sundae แล้วก็อันนี้ บีโกหมอย ซึ่งอันเนี้ยเขาจะให้กระทะทองเหลืองเนี่ย กลับไปด้วย เป็นแบบของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะแต่ขอไปชิมก่อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปเก็บ enjoy moment โรงแรมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน คืนนี้เที่ยวเลยละกันบาย นี่นะคะ เราจะไปที่หลอยภูเก็ตนะคะทุกคนไปเดี๋ยวไปร้านก่อนเพราะว่า booking เอาไว้ตอน6 โมงนะคะ ตอนนี้จะ6 โมงแล้วไปกัน
ถึงคำว่าอร่อยที่คนใต้มักจะพูดคำว่าหร่อยกันนะคะค่ำคืนนี้นะคะทางร้านเนี่ยค่ะเราอยากจะนำเสนอรสชาติอาหารใต้แบบ Traditional Taste
ทุกคนคือด้วยร้านหลอยเนี่ยเป็นอาหารใต้ที่แบบเขาเอามาเสิร์ฟเป็น fine dining นะคะ รสชาติก็จะแบบถึงเครื่องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็เลยมีการ request ไปว่าแบบ ทำยังไงดีเราจะควบคุมปริมาณความเผ็ดยังไงก็คือส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นการแยกซอสนะคะเพื่อให้เราแบบควบคุมปริมาณความเผ็ดเองซึ่งร้านนี้คุณคิดเป็นคน หามานะคะ เฮ้ย นี่อ๋อ นี่ค่ะสมาชิกของเรามีต้าฝูก็เป็นโป่งด้วย มา
คอมบูชา
เอา
มีค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์ส่วนตัวค่ะ น้ำพริกแกงนะคะแล้วก็อะไรก็ได้แต่คนอยู่เลยค่ะ
อืม
มันมะพร้าว
อืมอร่อยอ่ะ
เออกูว่าร้านนี้ท
ทุกคนนี่เป็นแกงส้มนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นปกติเนี่ยเขาก็จะใส่ซอสมาเลย
ำไม่รู้คืออะไร
แต่ว่าแซนไม่กินเผ็ดก็เลยแยกซอสมา อันนี้เขาจะเพิ่มอะไรนะเธอ อะไรหมึกนะ
ดีหมึก
ดีหมึกเข้าไปด้วย เขาบอกว่าจะช่วยแบบเพิ่มความแบบกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เพิ่ม
แต่อร่อยอ่ะ โอเผ็ดอ่ะ
อืม
ทุกคนอร่อยนะแต่ว่า คือความโชคร้ายของฉันอะคือฉันอะไม่กินเผ็ด แต่เวลามากินอาหารใต้อะมันต้องเผ็ดไงเพราะว่า ถึงเครื่องอะทุกคน นี่นะเขาจะมีค็อกเทลแบบนี้นะคะ เป็น pairing กี่แก้วนะ
อืม
5 แก้ว ซึ่งเขาอ่ะก็จะเหมือนแบบใช้วัตถุดิบ จากของไทย แล้วก็เขาจะเหมือนแบบ ตัวของแอลกอฮอล์อะเขาจะใช้
ท้องถิ่นนะ
เหล้าเอ้ยแอลกอฮอล์ท้องถิ่นของแต่ละที่ อันเมื่อกี้เป็น สักอย่างจำไม่ได้ แต่อันเนี้ยเป็นแบบมะพร้าวเป็น
เป็นเหล้าข้าว
ของเหนือภาคเหนือใช่ปะเมื่อกี้ได้ยินเขาพูดอยู่
สักอย่างอ่ะเป็นใช่ไหม เป็นอืม
ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนเอาเป็นว่า enjoy ค่ะ ฉันลืมคำหนึ่ง
กูก็นึกทำอยู่
เขาส่งเสริมโครงการสุราก้าวหน้า ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้แอลกอฮอล์แบบ ของแต่ละท้องถิ่นเอามาแบบ blend ให้มันเป็นแบบ pairing ไว้ ดื่มคู่กับ
มีคนเผ็ด
จานต่างๆคือจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะ
มีคนเผ็ด
แต่ว่าถ้ากินเผ็ดได้จะ work มาก แต่อร่อยขนาด
ต่อไปน่าจะเธอน่าจะชอบ
แซนไม่กินเผ็ดมากยังอร่อย
เอาเหรอ
จองยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่
มาลองได้เลยนะคะที่หลอย หลอยแปลว่า สุดยอดที่สุด เจ๋ง ดี
จ้าบ
เย่ เขียวแดง มีมัดจำคนละ 1,000 บาท ประมาณนั้นทุกคนมาลองกันได้เลยที่หรอย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูวันนี้นะคะ เราเป็นทานคอร์สทั้งหมด 9 คอร์ส ซึ่ง appetizer เนี่ยก็จะมีมุ้งน้ำหวานกินไปแล้ว กุ้งกะปิสตอเมื่อกี้ที่เป็นแบบแครกเกอร์ดำสีดำๆแกงคั่วหอยที่เป็นอยู่ในแบบเปลือกหอยนะคะ เมื่อกี้เป็นแกงส้ม ต่อไปจะเป็นกะทิผักเหลียงนะคะ ต่อด้วยแกงไตปลาขนมจีนน้ำยาหมูฮ้อง แกงพริกแกะ ต้มส้มแล้วก็อันนี้เป็นของหวาน แล้วก็วันนี้ add on ผัดหมี่ฮกเกี้ยนไปด้วยนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบคอร์สซึ่งที่นี่เขาจะมี 5 7 9 นะคะ ก็เลือกเอาเลยนะคะ ตามสะดวก ขอบคุณค่ะ
มา ไปกินบ้านเทพาเฉยๆดีกว่า
เป็นไงคะ
เธอกินได้
อะไรนะ
เธอน่าจะชอบ
อืม
อืม อืม กินไปกินมาน้ำอร่อย
อืม อันนี้อร่อยอ่ะ
ถึงตัว pickle ที่ได้จากตัวฟักทองค่ะ
อืม
อืม
รีวิวหน่อย
เออแกงไตปลา
อร่อย ไม่ ดี เออทำไมเขาไม่ทำแกงไตปลาอย่างนี้กินกับขนมจีนบ้างอ่ะ จะได้กินบ่อยๆ ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาซึ่ง มีingredient ของขากบด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการกินขากบครั้งแรกของฉัน อุ้ยขนตาหลุดอ่ะ อบอบ อบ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 
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่คนใต้มักจะชอบทานกันตอนเช้าค่ะ
อืมอันนี้แรงนิดนึงเนาะ
เฮ้ยเขาจะกินโรตี
พอละ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเหรอ
จะทำจากตัวน้ำมันงาแล้วก็ซอสโซยบีนนะคะส่วนพูดถึงตัวซาลาเปา
ห หมูฮ้องทุกคน
อร่อย อืม
อะไรอะที่เรา
ฮะ ชิมิชูรี่ผักชีป่ะ spring onion
นะคะขออนุญาตเริ่มในการแนะนำรอบของข้างในนะคะสวัสดีค่ะแนะนำร้านเล็กน้อยค่ะเนื่องจากว่าร้านเราเนี่ยค่ะมีความต้องการอยากจะนำเมนูขึ้นชื่อที่ทุกบ้านงานแทบจะมีเสมอเลยคือหมูฮ้องเพราะว่าหมูฮ้องเนี่ยค่ะเป็นเมนูของชาวเปอรานากันคือระหว่างชาวจีนกับชาวมาลายูเราก็เลยมีเมนูนี้เป็นเมนู signature ค่ะ
ผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะทุกคน
นี่ กิน แอบไม่กิน
อืม ไม่เอา ไม่ชอบ
ต้องปี
ขออนุญาตแนะนำขนมท่องเที่ยวที่ไทยกับเมืองนครนะครับตัวนี้ใช้เบ็ดเหล้าเป็นเหล้าแม่โขง
ขอชิมข้าวก่อน อืม อร่อย
คาร์ดามอม
อะไรนะ
คาร์ดามอม
ไม่ มันมีกับข้าวด้วยอุ๊ยอร่อยอ่ะ
ได้นะคะ แต่มันมีกลิ่นอะ แต่ว่าเหม็นสำหรับเขาไม่เหม็นแต่ของเธอ
ของหมดในนี้เลย
เขาให้อันนี้
ก็เสือครับกลไกของการเพื่อความแหลก เกิดมาคู่กับตัวนี้เป็นแบบผลไม้ช่วยแบบ นำไปลอง
ฉันชอบข้าวมาก อันนี้เป็นข้าวหอมพัทลุงนะทุกคน
ความเปรี้ยวหวานของซุปมากขึ้น enjoy
ปลาต้มส้มนะคะ
ก็คือพวกกูจะมี โน้ตใน โน้ตในไอโฟนโดนซักกลับมา
นี่เธอไปดูโน้ตเหรอ
มีใช่ไหม
มีช่วงหนึ่งคือกูอะถามมา
คือเดี๋ยวกูลืมไงไปวันไหนถึงกี่โมง
ไป crack หรือว่าทุบตัว tube ก่อนแล้วก็ตัดตัวเจลลี่นะคะ ตัว ferment ที่อยู่ด้านในของเจลลี่จะได้ไป blend กับซอเบต์ทำให้รสชาติ
ไปนะตอนนั้นแล้วเธอมีแฟนที่แบบ ชอบนอน
อืม
เธอจะโอเคไหม
โอเค
มันได้ทั้งคนด้วย
อืม
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อืม
อืม
แต่มันคือ
เปรี้ยว
แต่มันเปรี้ยวนะ
ชมพู่มะเหมี่ยว เราอะ อืมอร่อย แปลกเอออันนี้แปลก
ก็แปลกๆเลยอ่ะ
แต่ก็อร่อยไม่หวาน มาก
หอมอ่ะ
เออข้างในมีอะไร ไง เมียถามผม
ตอนนี้เราก็มาต่อที่โกเบนนะคะ เอาจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ย คืออิ่มมากแต่ว่า คือมันมาถึงแล้วเข้าใจไหมทุกคนก็ต้องเพราะว่าที่กรุงเทพแบบไม่มี ก็เลยกะว่าเดี๋ยวสั่งชามเดียวแล้วก็ กินสองคำที่เหลือให้อมกิน เป็นการแบบวางยา
อ๋อ อ้าว ขอบคุณครับ
นี่ค่ะทุกคนสั่งไปข้าวต้มแห้งไปแล้วก็หมูกรอบหนึ่ง ส่วนของทิปก็คือเป็นเกาเหลาเลือดหมูกับข้าวต้มแห้งเช่นกัน อืม อร่อย ที่เราจริงๆที่เรากินคนเดียวไหม
ไม่
แล้วเดี๋ยวเขาสั่งอย่างอื่น เธอจะได้ปรุงแบบจุใจอ่ะ
เดี๋ยว อิ่มเกิน
มันก็กินไม่ต้องหมดอ่ะ เพราะเธออยากใส่พริกอ่ะ
เขาพูดยังไงก็ดู
ไปกินก่อนนะคะ เลยคุณแม่ ครับ ทุกคนคะวันสุดท้ายที่ภูเก็ตแล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปกินร้านโรตีเจ้าฟ้านะคะ น่าจะคนเยอะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านดังเพราะว่าเมื่อวานอ่ะผ่านละรอบหนึ่งแล้วคนเต็มร้านเลย ซึ่งตอนเนี้ยเที่ยงครึ่งแต่ว่าร้านน่ะปิดบ่ายโมง ซึ่งคิดว่าน่าจะทัน เดี๋ยวไปเจอที่ร้านโรตีเจ้าฟ้านะคะ แต่ว่าเมื่อเช้ากินอาหารเช้าที่โรงแรมพูแมนก็โอเคนะ มีตัวเลือกเยอะดีหลากหลาย มีก๋วยเตี๋ยวมี feel แบบก๋วยเตี๋ยวสิงคโปร์มีบะหมี่ลูกชิ้น มีอาหารนานาชาติต่างๆ ก็ใครที่มาภูเก็ตอะค่ะ ก็แวะลองมาพักที่พูแมนพันวาได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ร้านโรตีเจ้าฟ้านะคะคนเมนู วันนี้
เมื่อกี้จะสั่งอะไรไปสั่ง
เมื่อกี้ถามพี่เขาอร่อยก็จะมีข้าวหมกไก่
เขาสั่งแกงกะหรี่ไก่กับโรตี
แกงแล้วก็กินกับโรตี มาเดี๋ยวขอชิมชาเย็นก่อนเลย ถูกต้องมันจะมีความเป็นเนทอะคือแบบ
เอ๊ะครับพี่
เนทที่เบาๆ ไม่ใช่
อะไรอะ
มันจะมีความเนทที่เบาๆทุกคนแล้ววันนี้เราสั่งเป็น ข้าวหมกไก่ แกงกะหรี่มัสมั่นโรตีเพื่อมากินกับแกงสั่งซุปไก่สั่งหนังไก่ทอดเพราะว่าไก่ทอดหมดแล้ว เดี๋ยวเอาหน้าตาอาหารมาให้ดูนะคะแต่คิดว่าน่าจะอร่อยเพราะว่าร้านปิดบ่ายครึ่งใครที่มาภูเก็ตแล้ว อยากจะ <laughs> เฮ้ยไหวปะ
ของไทยไม่ค่อยดี
ใครที่จะมาภูเก็ตมาลองกินได้ร้านปิดบ่ายครึ่งรีบมาแล้วเมื่อกี้แอบซื้อนี่ไป ทุกคนฟังนะถ้าสมมติถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วคลิปนี้ได้ลง YouTube จะหาผู้โชคดี
จะบริจาค10 ล้าน ไม่ใช่
จะหาผู้โชคดีบินมาภูเก็ตด้วยกัน นี่แหละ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 มาละทุกคน โคตรเลิศอ่ะป่าเริ่มอิสมาละอ้วยขอชิมแบบ ยังไม่ใส่น้ำจิ้มแล้วกัน อร่อย
เสี่ยวเสื้อมาก
ซุปไก่
แบน
สกัด อร่อย หอมมะนาว แล้วก็มี โรตี มัสมั่น
อืม
มัสมั่นเขาจะออกหวานเนาะ แต่ว่าใครไม่อยากกินหวานสั่งเป็นแกงกะหรี่ได้ก็จะแบบเป็นแบบเผ็ดเค็มอะไรอย่างเงี้ย
ขอน้ำแกงกะหรี่หน่อยนะ
ชิมไก่ทอด อกก็นุ่มเนาะ
อืมแกงกะหรี่อร่อย
มาได้ทุกคนโรตีเจ้าฟ้าขอไปกินก่อน คนเป็นทริปภูเก็ตที่แบบ joy มาก 3 วัน 2 คืนคือกินฉ่ำ ก็ ต้องไปพักผ่อนแล้วหมดเวลาสนุกแล้วว่า ทีมหน้าอยากให้เราสองคนไปกินที่ไหนก็ เมนมานะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย